ตำนานสปาของชาวโรมัน เริ่ม ในสมัยราชวงศ์เชงซิง การอาบน้ำเป็นการชำระร่างกายให้เกิดความสะอาดและเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทั่วโลกมานานนักหนา เออทำไมต้องทำเสียงอย่างนั้นด้วยเป็นคงจริงเนี่ยนี่มันเรื่องราวของการชำระล้างร่างกายในโรมันนะควรจะทำเสียงให้เป็นเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนั่งมังผู้จัดการทีมฟุตบอล ข้าหมายถึงอเล็กซานเดอร์มหาราชอ๋ออย่างนั้นนั่นเองงั้นเชิญทั้งเล่าไล่ขอบพระคุณโอเคข้าจะเล่าขอบพระคุณไป เรื่องราวมันมีอยู่ว่าอ้าวทำไมมึงกลับมา เห็นข้อหนังแล้วอกไม่ไล่อยากจะมีส่งร่มนิดนึง การกับการอาบน้ำเป็นกิริยาอาการของการชำระร่างกายให้เกิดความสะอาดและเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่ เกิดขึ้นมานานทั่วโลกแล้วครับเรื่องราวของการอาบน้ำในยุคโบราณนั้น ผู้คนต่างซีกจากต่างซีกโลกเดี๋ยวเดี๋ยว เอาวัฒนธรรมการอาบน้ำใน ในในในยุโรปนั้นต่างจากผู้คนอีกซีกโลกหนึ่งโดยสิ้นเชิง โดยการอาบน้ำของผู้คนในแถบยุโรปดูจะเป็นเรื่องใหญ่ก็เนื่องจากภูมิอากาศที่หนาวเย็นของเขาและถ้าดูลึกเข้าไปถึงตั้งแต่สมัยโบราณแล้วคนที่ยกย่องเชิดชูการอาบน้ำและวิธีอาบจนเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตน่าจะมีอยู่สองแหล่งนั่นก็คือการอาบน้ำของพวกตุรกีที่เราเรียกว่า Turkish Bath หรือต้นแบบการอาบอบนวดในเมืองเราทุกวันนี้นั่นเองกับอีกที่หนึ่งก็คือการอาบน้ำและวิธีการอาบน้ำของชาวโรมันที่เรียกว่าสปาที่เรารู้จักนั่นเองครับ เออ ด้วยความที่เรามีชีวิตหรูหราเยี่ยงชาวโรมันเนี่ยก็ทำให้สถานที่อาบน้ำของเรานี่ค่อยขยายตัวออกไปจากความธรรมดาไปสู่ความหรูหราและ อัปเดตขึ้นตามสไตล์สถานที่อาบน้ำสาธารณะแบบที่ดีที่สุดเรียกว่าเทอร์เม่ ซึ่งก็มีทั้งห้องร้อนห้องอาบน้ำร้อนห้องเย็นห้องอาบน้ำเย็นห้องร้อนคืออะไรห้องน้ำคือซาวน่าซาวน่าใช่ไหมครับคุณปู่ใช่แล้วเวลาคน เน็ตปีไหนวะเนี่ย ก่อนบอล เพื่อป้องกันไม่ให้คนไปปึงปังในนั้นใช่ไหมครับ เออก็เป็นได้น่ากลัวอยู่ผมขอจะไปเตะบอลก่อน ก่อนที่มาอาบน้ำเดี๋ยวมางิ้งเชงเงงทางใส่กันนะมันจะดูไม่งาม ซึ่งการเตะบอลนี่เราจะจัดขึ้นเป็นห้องที่บันเทิงเป็นพิเศษดังนั้นแล้ว มันก็เวลาเดินไปอาบน้ำด้วยน้ำร้อนในห้องอาบน้ำร้อนก็จะเดินต่อไปห้องเย็นอ่ามันต้องออกกำลังกายให้ให้เหงื่อออกก่อนจากนั้นก็ไปไล่เหงื่อให้ออกมากขึ้นในห้องร้อนจากนั้นก็ล้างผิวด้วยน้ำมันแล้วก็ไปอาบน้ำด้วยน้ำร้อนเพื่อเอาคราบมันออกจากนั้นก็ไปอาบน้ำเย็นปล่อยให้ตัวเย็นก่อนจะต่อเอาไปห้องเย็นก่อนมันมีห้องร้อนห้องน้ำร้อนห้องเย็นห้องน้ำเย็นสุดท้ายก็แช่น้ำเย็นในอีกห้องหนึ่งเป็นอันครบเครื่องเรื่องผู้หญิง ตัวเย็นนี่คือพ่อมึงตัวเย็นไหมไม่ใช่นั่นพ่อตาย ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ ไปไปมามาเทอร์เม่ของโรมก็กลายเป็นสิ่งสำคัญพอๆกับศูนย์การค้าของบ้านเราเวลาไปอาบน้ำก็เหมือนไปเซ็นทรัลนั่นแหละครับ ที่รัฐของโรมและคนร่ำรวยทั้งหลาย เขานิยมที่จะสร้างเอาไว้บริการคนแทบทุกๆเมืองไม่เป็นโรงอาบน้ำในโรมในเมืองเล็กเมืองน้อยที่อิตาลีและเมืองบริวารเทศราชทั้งหลายยิ่งกว่านั้นเทอร์เม่ก็เป็นที่นิยมของคนร่ำรวยที่มีปัญญาสร้างห้องน้ำไว้ใช้เอง ลักษณะของเทอร์เม่คืออะไรเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูกันอืมเราไปดูบรรยากาศตลาดกันแล้วกัน แป๊บหนึ่ง อ๋อเทพว่ะล้ำหมดรายการนี้มีรูปให้ดูด้วยเพราะผมมีเกมมานี่ครับ ซุส แต่ผมจะไม่เห็นว่าน้องพิมพ์อะไรขึ้นมานะครับดังนั้นก็ โอเค เปิดกล้องแป๊บ เฮ้เราจะมาดูเรื่องของแล้วเกมซุดกูยังเล่นได้อยู่หรือเปล่าว่าลง Windows ใหม่ อ๋อ ยังเล่นได้เพราะมันอยู่ในโฟลเดอร์นี้ อีเปล่าวะ แม่งเดี๋ยวเห็นความลับกูหมด อ๋อ มาใส่ดีไว้แล้ว เออ เก็บงานเก็บงาน มันชื่อ มันชื่อโฟลเดอร์ว่าอะไรวะ อ่า นี่นี่ เดี๋ยวให้ดูเทอร์เม่นะฮะ ปะชวิง ลักษณะของเทอร์เม่จะเป็นแบบนี้ ยากว่ะแป๊บหนึ่งปรับเป็น full screen แล้วกัน ไม่ได้อีกเจริญละมึง ที่อาบน้ำ เอาไม่มีว่ะ มันเปิดแฟ้มใหม่ ไม่มีว่ะ มันจะเป็นโรงคล้ายๆแบบโรงคล้ายๆน้ำตกขึ้นไปครับ อืม อ่ะแอตแลนติสมีแอตแลนติสมี เออแอตแลนติสนะฮะ ไหนวะ ส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ในย่านบ้านคนรวย ก็คือ ย่านนี้ ที่อาบน้ำนี่ฮะ เทอร์เม่ฮะคุณผู้ฟังครับ นี่ ลักษณะจะเป็นโรงอาบน้ำขนาดใหญ่ที่แบบว่า อ่า แคปรูป อืมแคสเซิลแมเรีย นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะของเทอร์เม่ เออเหนียวตัวนิดหน่อยว่าจะไปอาบน้ำเนี่ยมึงเดินกันช้าๆหน่อยได้ไหมมึงจะรีบไปไหนเนี่ยเออขออนุญาตให้มันเดินช้าๆลงหน่อยเออ อ่ะลุงไปไหนลุง
อ้าวนี่ก็จะไปตลาดนิดนึงอ้ามคุยกับลุงเหรอไม่คุยกับป้าป้าไปซื้อของแป๊บ
โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินต้องขว้างของไปจุงฉางเนี่ยมีข้าวสาลีอยู่สิบอันโอ้เป็นลูกค้าเป็นลูกจ้างของแม่ค้านี่มันก็เหนื่อยอย่างงี้แหละ กับข้าวจะกับข้าวกับข้าวจะกับข้าวมีทั้งหมูทั้งไก่ทั้งควายทั้งม้านะจ๊ะหรือว่าจะเป็นอาวุธชุดเกราะอุปกรณ์ข้าเมียนิวเคลียร์แล้วก็มีจะกับข้าวจะกับข้าว
You have done a wonderful job building this city.
โอ้ ยเป็นเศรษฐีนี่มันลำบากเหลือเกินเนี่ยมีเงินเต็มถุงเต็มถังก็แบกเหนื่อยนะบางทีนี่ก็อยากจะเอาไปแจกคนจนบ้างเนี่ย
I'm sure the Elysian
มีความสุขเหลือเกินมึง ต้องอิจฉามึงไหมเนี่ยปิดขังแม่งเลยไม่ต้องออกมานะบายบายบาย นักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์
I thank the gods billions and billions of times for this city.
นักดาราศาสตร์ ครับ จะ มีมหันตภัยเกิดขึ้นกับโลกข้าทำนายออกมาแล้วว่าอีกหนึ่งร้อยห้าสิบปีจะมีดาวหางมาพึ่งชนโลก
It's you.
<laughs> ตามสบายนะกูตายก่อนละ ตลาด
Who am I, Odysseus?
ไอ้แบกของก็เหนื่อยเหลือเกินเนี่ยต้องเอาน้ำมันมะกอกมาส่งตรงท่าสินค้าตรงนี้
And where's Calypso?
มีเฮเฟสทัสด้วยนะเว้ยนี่ นี่วิหารเฮเฟสทุสนะฮะ ข้าแต่เทพเฮเฟสทุสข้าอยากจะให้ท่านเนี่ยอวยพรกับเมืองนี้หน่อยอ้อได้เลย
I will summon forth Talos.
ข้าปล่อยทารอสมาแดกเมือง <laughs> คืออะไรขอพรแล้วให้หุ่นชุดเกราะมาเดินเล่นในเมืองเฉย ตกลงมันมันมันไม่เห็นจอใช่ไหม อืมไม่เห็นแต่อะไรก็ไม่รู้ อืม นี่ทารอส นี่หาร นี่ทารอส จงปวดร้าวเมื่อข้ากระหน่ำบนศีรษะเจ้าตกลงมึงมาปกป้องหรือว่ามาทำลายใครวะเนี่ย เออเว้ยนะครับว่ากันไป นี่นักดาราศาสตร์ บอกด้วยนะว่าเป็นแม่น้
A bard says we would often be sorry if our wishes were
ำนี่นักวิชาการ ตามหลักตรรกศาสตร์แล้วว่าด้วยเรื่องของการหลักคาถาคณิตพีชคณิตและก็อื่นๆอีกมากมาย เมืองนี้ค่อนข้างจะโอเค
Billions of times for this.
กับข้าวจากกับข้าว
How much longer do I have to travel?
มีคนเข็นกับข้าวขายจริงๆนะเว้ยอันนี้ค้าอันนี้พ่อค้า มันโถจะมันโถ พอนี่ให้ดูที่อาบน้ำเฉยไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นี่ฮะที่อาบน้ำนะครับเนี่ยโรมันเขาอาบน้ำกันอย่างนี้อ่ะต่อ ไปเรื่อยละเยอะเถอะ อืม อืม โอเค นะครับ ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการเล่นอะไรวะเนี่ย <laughs> ไร้สาระอ่ะ แล้วคืออะไรส่งมาอีกสองซานต้า สมัยราชวงศ์เชงซิง รู้สึกเทอเม่ของโรมเนี่ยจะกลายเป็นสิ่งที่มีค่าพอๆกับเซ็นทรัลหรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ว่าจะเมืองเล็กเมืองใหญ่ก็มีห้องอาบน้ำเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะยากดีมีจนแค่ไหนก็มาใช้บริการที่นี่ได้อย่างเท่าเทียมกันเรียกว่าโรงอาบน้ำของญี่ปุ่นนี่ยังมีทีหลังเทอเม่ซะอีก เทอเม่ที่ว่าเนี่ยจะปกติแล้วจะสร้างหรูหราพอๆกับพระราชวังใช่ไหมลุงทิศเออเดี๋ยวก็ว่าอย่างนั้นแหละมันมีเสาหินอ่อนเพดานโค้งหินประดับหินโมเสกอย่างรู้ประเมนว่าใน
นอกจากนั้นน่ะยังมีน้ำพองน้ำพุและก็รูปปั้นไอ้ว่ากันว่านะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือคาราคันวาในลมยายมีรู้จักไหม
อ๋อยายก็รู้จักกันลูกเนื้อที่ยี่สิบแปดเอเคอร์เนี่ยสามารถที่จะรองรับคนที่มาใช้บริการในคราวเดียว ห้าพันห้าร้อย คนเลยเออได้แถมไม่เยอะไปหน่อยจริงๆ พันห้าร้อย อ่านผิดแต่ใหญ่ขนาดนั้นแล้วเนี่ยก็ยังสู้เธอเม่ของจักรพรรดิที่ชื่อว่าไดโอคริสเตียนไม่ได้อะลุงสมลุงสมว่ายังไง
โอ้ อเทอเม่ของจักรพรรดิเนี่ยนะอยู่ที่ศูนย์กลางของโรมแต่ก็มีคนโรมบางคนเนี่ยไม่ค่อยสนใจเฮียผาว่ายังไงล่ะอืมก็เพราะว่าการอาบน้ำเนี่ยมันเป็นการชักนำให้ไปสู่การเสื่อมเสียเพราะว่าคนเนี่ยมันจะรักสบายเกินไปได้รับความชื่นใจในการอาบน้ำมากเกินไปแต่การอาบน้ำรวมกันกับผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเป็นเหตุให้มีคนไปขายตัวแฝงอยู่ในนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่าอีแจ่มมึงก็เคยขายตัวนี่มึงก็เอามาออกอากาศหน่อยสิ
อย่าว่าอย่างนั้นเลยค่ะ สถานที่อาบน้ำบางที่นะคะก็มีการรวมตัวของซ่องนิดเดียว บางทีเนี่ยก็แบบว่าความหนาแน่นของผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาเปลือยกายอยู่ในที่เดียวกันใช่ไหมคะมันทำให้เกิดปัญหามีการมีชู้เปลี่ยนคู่นอนขัดศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยสังคมมันก็เสื่อมค่ะ <laughs> อีตัวมารายงานเองเลยนะคะเนี่ย ทำไมต้องโยนมาที่กูด้วยคะกูก็ขายของกูอยู่ดีๆ
ว่าด้วยความมึนเมาก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่จะตามมาจากการใช้โรงอาบน้ำร่วมกัน อันที่จริงนี้ก็น่าเห็นใจเนื่องจากความร้อนในห้องนะฮะกับการออกมาออกกำลังทำให้คนเนี่ยกระหายง่าย ชาวโรมก็หนีไม่พ้นการระงับอาการคอแห้งด้วยไวน์สักเหยือกไม่ได้ ดับร้อนดับไปดับมาในที่สุดก็เมา ผลสุดท้ายก็พาไปสู่การทะเลาะทุ่มเถียงและล่อลวงรวมถึงศึกฉกชิงทรัพย์กัน ไหนจะปัญหาคนเมา ปัญหาระหว่างชู้สาว ปัญหาความเสียงดัง โดยเฉพาะที่น่าหมั่นไส้มากที่สุด ก็เห็นจะเป็นพวกเศรษฐีที่ชอบอวดรวย ตำรวจว่าไงครับ อืมจาก็เจอมาเยอะ อืม มาอาบน้ำทีก็ต้องเอาทาสมาคอยมารับเสื้อผ้า ราคานี่แพงระยับ แต่ถ้าจ่ายจ่านะ อืม จบที่พี่ แบงค์ใหญ่เยอะแล้วคนรวย อืม มีทอน จ่านี่ก็มากินตังตลอดอะไร ลุงสมอ่ะ ดูแล้วเนี่ยมันก็การอาบน้ำเนี่ยมันมีจุดประสงค์เดิมก็คือการชำระร่างกายให้สะอาด แต่ชาวโรมส่วนนี้ก็อ้างว่าการอาบน้ำสาธารณะน่าจะพาให้คนรวมออกห่างจากวิถีชีวิตที่ดีงาม เออ แต่ยังไงก็ดียายมีว่าไง
อ้ายายหมีก็คิดว่าก็ได้แต่นึกถึงความรุ่งเรืองของโรมในอดีตเนี่ยทำกลางซากปรักหักพังอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นสถานที่รุ่งเรืองใช่ไหมเออแล้วทีนี้เนี่ยจากอดีตตรงนี้ก็บอกเราได้ดีว่าความเจริญยิ่งเจริญทางวัตถุมากแค่ไหนความเจริญในด้านศีลธรรมเนี่ยมันก็จะตกต่ำลงอ่ะพระอาจารย์พระอาจารย์พยอมมาหน่อย
เจริญพรญาติโยม เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สอนว่ารากฐานของตึกคือก้อนอิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษาแต่มีการศึกษาสูงเยี่ยมเทียมพ้าแต่คุณธรรมต่ำกว่ายอดหญ้าก็ไม่เป็นผลนะโยมนะเจริญพรเจริญพรใครใครที่คิดได้ก็ดีไปใครคิดไม่ได้ก็ตกไฟบรรลัยกันดังนั้นโกรธเขาโมโหเขาเหมือนจุดไฟเผาตัวเองโกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่าไม่บ้าไม่โง่เจริญพรโยมจบ ขอบคุณข้อมูลจากเด็กดี ดอท คอม ติดตามผลงานของผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ